มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบเก้า ถึงข้อที่สามสิบเอ็ด ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับพวกฟาริสีว่า เศรษฐีผู้หนึ่ง แต่งกายหรูหราด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีราคาแพง จัดงานเลี้ยงใหญ่ทุกวัน คนจนผู้หนึ่งชื่อลาซารัส นอนอยู่ที่ประตูบ้านของเศรษฐีผู้นั้น เขามีบาดแผลเต็มตัว อยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐี มีสุนัขมาเลียแผลของเขา วันหนึ่ง คนยากจนผู้นี้ตาย ทูตสวรรค์ นำเขาไปอยู่ในอ้อมอกของอับราฮัม เศรษฐีคนนั้นก็ตายเช่นเดียวกัน และ ถูกฝังไว้ เศรษฐีซึ่งกำลังถูกทรมานอยู่ในแดนผู้ตาย แงนหน้าขึ้นมองเห็นอับราฮัมแต่ไกล และเห็นลาซารัสอยู่ในอ้อมอก จึงร้องตะโกนว่า ท่านพ่ออับราฮัม จงสงสารลูกด้วย กรุณาส่งลาซารัส ให้ใช้ปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นให้ลูกสดชื่นขึ้นบ้าง เพราะลูกกำลังทุกข์ทรมานอย่างสาหัสในเปลวไฟนี้ แต่อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย จงจำไว้ว่า เมื่อยังมีชีวิตลูกได้รับแต่สิ่งดีๆ ส่วนลาซารัสได้รับแต่สิ่งเลวๆ บัดนี้เขาได้รับการบรรเทาใจที่นี่ ส่วนลูก ต้องรับทรมาน ยิ่งกว่านั้นยังมีเหวใหญ่ขวางอยู่ระหว่างเราทั้งสอง จนใครที่ต้องการจะข้ามจากที่นี่ไปหาลูก ก็ข้ามไปไม่ได้ และผู้ที่จะต้องการจะข้ามจากด้านโน้นมาหาเราก็ข้ามมาไม่ได้ด้วย เศรษฐีจึงพูดว่า ท่านพ่อ ลูกอ้อนวอนให้ท่านส่งลาซารัสไปยังบ้านบิดาของลูก เพราะลูกยังมีพี่น้องอีกห้าคน ขอให้ลาซารัสเตือนเขา อย่าให้มายังสถานที่ทรมานแห่งนี้เลย อับราฮัมตอบว่า พี่น้องของลูกมีโมเสสและบรรดาประกาศกอยู่แล้ว ให้เขาเชื่อฟังท่านเหล่านั้นเถิด แต่เศรษฐีพูดว่า มิใช่เช่นนั้นท่านพ่ออับราฮัม ถ้าใครคนหนึ่งจากบรรดาผู้ตายไปหาเขา เขาจึงจะกลับใจ อับราฮัมตอบว่า ถ้าเขาไม่เชื่อฟังโมเสสและบรรดาประกาศก แม้ใครที่กลับคืนชีวิตจากบรรดาผู้ตายเตือนเขา เขาก็จะไม่เชื่อ คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับ พวกฟาริสี ผู้หนึ่งซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีราคาแพงหรูหรา และที่สำคัญแล้ว เศรษฐีผู้นี้ เมื่อตายไป เขาถูกฝังไว้และถูกทรมานในแดนผู้ตาย ร้องขอกับอับราฮัม ว่ายังมี ญาติพี่น้องอีก ห้าคน อยากจะให้ลาซารัสเตือนเขาด้วย อย่าทำอย่างที่มีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะไม่ได้มายังสถานที่ที่ทรมานอย่างนี้ เศรษฐีคิดว่าพี่น้องห้าคนของเขา จะเชื่อผู้ที่ส่งข่าว ที่เป็นขึ้นมาจากตายที่ฟื้นมาจากตาย อย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้พระเยซูเจ้า ก็ตรัสกับเขาว่า ถ้าพวกเขาเหล่านั้นไม่เชื่อโมเสสและประกาศกแล้ว ซึ่งโมเสสและประกาศก ได้กล่าวไว้ตลอดเวลาถึงหน้าที่ที่จะดูแลคนยากจน แม้จะมีคนฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วไปบอกเขา เขาก็จะไม่เชื่อ คุณผู้ฟังครับขอให้สังเกตนะครับว่า นัยยะที่แฝงในคำตรัสของพระเยซูเจ้าวันนี้ พระองค์กำลังมุ่งไปที่เยรูซาเล็มเป็นสถานที่ที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ พระองค์ประจักษ์ชัดแน่ว่าแม้พระองค์จะทรงกลับฟื้นคืนชีพ ผู้นำศาสนาส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมรับพระองค์อยู่ดี พวกเขายึดมั่นในทางของตน ในทัศนะของตนมาก จน เรียกว่ามากเสียจนไม่ว่าพระคัมภีร์ หรือพระบุตรของพระเจ้าก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงพวกเขาได้ ท่านพ่อ ลูกอ้อนวอนให้ท่านส่งลาซารัสไปยังบ้านบิดาของลูกเถิดเพราะลูกยังมีพี่น้องอีกห้าคน ขอให้ลาซารัสเตือนเขา อย่าให้มายังสถานที่ที่ทรมานแห่งนี้เลย พี่น้องของลูกมีโมเสสและบรรดาประกาศกอยู่แล้ว ให้เขาเชื่อฟังท่านเหล่านั้นเถิด ถ้าเขาไม่เชื่อฟังโมเสสและบรรดาประกาศก แม้ใครที่กลับคืนชีวิตจากบรรดาผู้ตายเตือนเขา เขาก็ไม่เชื่อ แล้ว พี่น้องคริสตชนของเราล่ะครับ มีทัศนะมีท่าที ต่อบทพระวรสารต่อพระวาจาวันนี้อย่างไร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ